ดูช่องพี่นี่แหละ
E aqui é só pentada.
อ่ะนี่แล้วก็วันนี้เราก็มาอยู่ ที่ร้านสายันเลสซิ่งมอเตอร์สปอร์ตเหมือนเดิมครับแต่วันนี้เราจะ up เป็น stage 2 stage 2คืออะไรนะครับก็คือข้าง Open Cam กำลังอัด เมื่อวานนี้เราทำกันเนี่ยนะครับพี่เขาอยากลองครับว่า stage 1เนี่ยทำไปเนี่ยเป็นยังไงนะเป็นกลุ่มลูกค้าจริงนะครับอันนี้เป็นรถของร้านนะก็เอารถของร้านไป test ก็วิ่งได้มา160กว่านะครับนี่เลยนะเป็นสภาพเต็มๆนี้เลยนะ ชิลเดิมกระจกเดิมการ์ดแฮนด์อยู่ครบนะครับ160 กว่านะครับส่วนลูกค้าก็ขี่150 กว่านะครับแต่ว่าเขายังไม่ได้ลองลากยาวๆครับแต่เขาบอกว่า happy เลยนะดีกว่าเดิมๆเยอะมาก นะครับมันยังไหลไปต่อได้อีกวันนี้ครับก็เลยจัดเป็น stage 2เลย นะ วันนี้จะมารู้กันครับว่า stage 2ถ้าจบที่นี่น้ำมันที่นี่อากาศที่นี่ นะครับจะเป็นยังไง นะก็ เมื่อวานเราจบกัน29แรงม้าเนาะทำ2คันก็29แรงม้า2คันเลย นะครับรถเดิม24แรงม้าเมื่อวานเราได้มา5เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราทำ stage 2แบบบรรลุเลยก็ต้องบวก10แรงม้าจากรถเดิมก็จะเป็น34แรงม้าที่วันนี้เราจะต้องเห็นเป็นอย่างต่ำ นะครับโอเคก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับวันนี้เราก็เริ่มลงมือกันแล้วนะวันนี้อากาศดีไม่ร้อนมากฝนตก นะฝนตกวันนี้อากาศดีนะโอเคไปครับ
As luzes piscando, o clima tá pegando fogo. A giga no corpo é só jogo, jogo, jogo. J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 ogo, jogo, jogo.
เราทำ stage 2เสร็จแล้วครับ แต่ยังไม่ได้จูนนะครับ เดี๋ยวเราจะ เริ่มมาจูนนะครับ เดี๋ยวจะปั่นแรงม้าก่อนจูนก่อน ใช้ไฟล์เมื่อวานก่อนนะครับ ใช้ไฟล์เมื่อวานก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูแรงม้าก่อนจูนหลังจูนครับว่าที่นี่จะจบ เท่าที่ไทยหรือเปล่านะครับ ก็คือเป้าหมายเราคือบวก 10 แรงม้าจากรถเดิมคันนี้รถเดิม 24 แรงม้าวัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอดู
ตอนนี้เป็นไงครับ
ยังไม่ได้จูนนะครับ32มาแล้วขึ้นจากเมื่อวานอีก3ตัวครับ ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ จูนจบน่าจะได้ครับ34คิดว่านะ ความร้อนในท่อเดิมที่ไม่ผ่า ในเนี้ย400-500ถ้าเราผ่าปุ๊บในนี้แม่งเหลือแค่200-300เองเดี๋ยวดิขนาดท่อยาง AF เนี่ย ควันขึ้นเลยเราอุเลย
อันนี้แต่คอแดงไหมพี่ไม่แดงนะใช่ไหม
ไม่แดงพี่ถ้าน้ำมันพอดีไม่แดง แต่ปลายอ่ะมันอั้นอยู่
สร้างเลยสร้าง
เอาท่อมาไหม
เอามา
เพียทูอ่ะ
เอามา ก็คือเดี๋ยวอันนี้เสร็จ ลงใช่ไหมเอากันขาวเราก็รอท่อ
ขึ้น แล้วท่อเย็นพอดีแล้วก็ขึ้นอีกรอบหนึ่ง
อากาศดีมาก อากาศดี
ดีกว่าเมื่อวานเยอะ บาง
วาว12วาว
37อ่ะ นี่ยกหัวฉีดพอป่าวะเนี่ย
กลัวไม่พอเลย เพราะไอ้เนี่ยบอลแคมแบบว่ารุ่นนี้มาเราเป็นใหม่ วาล์วห่างคือแม่ง
แรงเลย
น้ำมันใช่แหละ
อันนี้ระยะก็พอดีเลยฮะ
ระยะก็
<coughs>
แต่คันนี้นะคันนู้นจะฉีกขึ้นมาหน่อย
อ๋อ
แต่แปลกนะรถคันนู้นอ่ะ ก็ลุยไม่รู้ว่าลุยเปล่าเหมือนบอกลุยพวกเหมือนพี่ป๊อปเปล่าแต่วาวแม่งไม่จม
เอาจมไหมไม่จม เข้าแล้ว บุชีไม่พอ
วันนี้เป็นไงเจ
เหมือนจะยกหัวฉีดไม่พอเลยครับที่นี่น้ำมันที่ต้องค่อนข้างที่จะ ใช้เยอะกว่าบ้านเราพอสมควร <coughs> ลองดูครับอาจจะได้ เพิ่มหัวฉีด อะ
ม้าก็ประมาณนี้เหรอก็เดินทาง
ใช่ เอา
มาแล้วมาแล้ว
ตกใจ ได้อยู่ ได้ เอาคันขาวมาแล้วเดี๋ยวพี่เอาคันนี้ไปเทสก่อนใช่ปะ อ๋อจะลองเปลี่ยนท่อ
เปลี่ยนท่อ
แล้วดูว่าไหนแรงเอาอันนั้นใช่ปะ โอเค
ไม่ท่อเปลี่ยนอยู่แล้ว
ฮะอ๋อจะเปลี่ยนอยู่แล้วโอเคไม่ต้องใส่ไซเลนเซอร์นะ
ท่อเปลี่ยน
ดันจะดังๆเลยนะ จัดไป
ชอบอยู่แล้วท่อดัง อันเขียวเป็นไงสรุป
คันเขียวก็โอเคนะ33 ม้า ต้องลองวิ่งดูวันนี้
ธรรมดาส่งงานอยู่34ใช่ไหม
33 34ประมาณนี้
โอเคแต่แข็งนะพี่เขาบอก
ใช่ แข็งมาก
แข็งมากเลยแข็งโป๊กเลย
ใช่
ก็ขอบคุณพี่เจครับผมวันนี้ที่
ขอบคุณครับ ลมด้วย
มายังไงนะ มาดูงานให้
ดูงานให้เลยถึงที่เลย เอาแบบว่าสัมผัสอากาศจริงถนนจริงเลยไง
พรุ่งนี้เดี๋ยววิ่งคืนนี้
โอเคเดี๋ยวรอชม
วิ่งเลย
ขอบคุณครับพี่สายันครับขอบคุณครับ
ครับผม ได้เวลากินเบียร์แล้ว
<laughs> คนละคนเลยตอนทำงานเครียดนะเป็นคนจริงจังนะ ฮะ ฮะ มันขาว ก็เมื่อวาน29 ม้านะเหมือนเดิมเดี๋ยววันนี้เหมือนกันเลยนี่ผมใส่ไฟแล้วผมไม่รอมันบางมากกลัวมันร้อนด้วยครับ ฮะ จบอะไรเนี่ย ไม่เหมือนมันลื่นอ่ะ เหมือนเครื่องมันลื่น ซ้ำอีกทีนึงพอละ อ่ะจบเลย ได้คันนี้ได้พี่ เสร็จแล้ว ดูแรงมา 33.8 ได้แล้ว น้ำมันพอดี มันเร็วเพราะว่ามันมีไฟล์คันเมื่อกี้ตั้งไว้ไง มันทำเหมือนกันเนี่ย มันเลยเร็ว
ที่เจ้าของยิ้มนะครับ
<laughs> สะดุ้งแน่นอนครับ <laughs> ลิศช่วยพี่เอารถลงก่อนเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว คันนั้น33.8อ่ะ
เท่าไหร่นะ
33.8ของเราแหละ33 จุด สู้กล้องน่าดู ใครแกล้ง มาต่อยมวยดิ ต่อยมวย ต่อยมวยต่อยต่อย ต่อยต่อยเนี่ยต่อย ต่อย ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปอือหือ
ดูกล้องด้วย
ใช่ท่อไม่ผ่านเลย ลุย เดี๋ยวก่อน
แชร์จากมือถือไปได้
ได้ไหม
ได้
เดี๋ยว เราใส่ไฟนึงก่อนดีกว่า
เอาเลยเปล่า ฮะ
มีไฟน้ำมันหนาอยู่ ลองใส่ดูก่อนถ้าไม่พอต้องจูนใหม่ จูนสดเลยอะ
บางใช่ไหม
บางมากพอมันโล่งมัน
ใช่
จะมีไฟ
มันต้องเติม
ถ้าคันไหนท่ออั้นอะไฟมันจะไม่ออกเพราะมันติดแคท พอถ้าโล่งปุ๊บอะพี่บิดไปอะมาพี่ยกคันเร่งแล้วพี่เคาะเหมือนพี่ขับแจ๊สอะมันจะเป็น backfire อะควรตีเล่นได้ ก็ backfire ไปเรื่อยๆอะ <laughs> เน้นพ่นไฟ
อันนี้คือ stage 2
Stage 2มีท่อ PR2 R8 ไม่ใส่ silencer เหมือนเขาวงแตกกันหมดเลย เขาวงแตกกันหมดเลย เขาจะด่าเขาไม่ด่าใช่ไหม
ของเขาได้มาแล้ว แต่ว่า
ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ
น้ำมันไม่พอครับ
เราก็ต้องทำการ
จูน เพิ่ม เสียงอะไรวะ เราเปิดเทียบกับกราฟท่อเดิมเลยดิ
ก็เดินไม่โจนแล้วหรือยังไม่โจน
ดูแล้วเด็33อ่ะ สีน้ำเงินคือล่าสุด
แดงแล้ว
สีน้ำเงินล่าสุดดิสาย24เนี้ยล่าสุด อ๋อได้ท้ายกว่าท้ายแรงกว่าท้ายไม่ตก
ไม่ตก
แต่แม่งก็อั้นพอกันแต่ท้ายไม่ตก ใช่ไหมท่อเดิมสีแดงคือท้ายมันตกเร็ว
นิดเดียว
ฮะ
ได้
ไม่ดูท้ายดิ
ใช่แต่ตรงนี้หมุนเข้า
เดินยาวอ่ะ ไปพรุ่งนี้ทำกันบ้านใหม่ ทำไงก็ได้โอ้ยฉีดจ่ายเยอะกว่านี้ แต่เนี้ยเทสได้
ได้แล้ว
เทสได้13 2อะไรพอได้อยู่
ได้
แช่ได้อยู่
บอกเลยคืนนี้
ลบไฟสีแดงออกอะไรเลย
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน สรุปใส่ท่อ PR2 ครับไม่ใส่ silencer ครับแต่ว่าตรงคอบอมอ่ะเขามี cat เนาะที่ถ่ายให้ดูมันแดงนะครับก็ดีกว่าท่อเดิมไม่ผ่าเปลี่ยนคอไหมดีกว่าในช่วงท้ายแล้วช่วงเปิดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเอาดีเลยผมว่าต้องเอา cat ที่คอออกถ้าเสียงดังได้ ถ้าเสียงดังได้วงเล็บนะโอเคอันนี้เราจะลองทำให้มันเป็นพยายามให้มันเป็น racing ที่สุดนะครับในของที่เรามีนะวันนี้ด้วย แล้วอยู่บ้านเราสบายแล้วนะเพราะว่าถ้าเป็นท่อแท้ผ่าเราก็36 37สบายสบายแต่ว่านี่น้ำมัน95น้ำมัน95ดูดิ โคตรแรงเลย นะเดี๋ยวเราก็ให้พี่เอาไป test ครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตกันต่อพรุ่งนี้อัปเดตกันใหม่